เอโยซาสวัสดีครับผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่1คันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA MT-15 นะครับผมปี 2018 จด23 เลยนะฮะคันนี้สวยๆรถเดิมๆเลยนะเป็นรถค้างสต็อกนะฮะลูกค้าสภาพใหม่กริบเลยนะเลขไมล์แค่หลักพันโลอีกแล้วนะฮะชุดสีเดิมนะฮะเป็นสีน้ำเงินออกกลมๆหน่อยนะตัดด้วยล้อเหลืองนีออนนะฮะเท่ๆเลยเด่นๆเลยเครื่องเดิมนะครับจากโรงงานนะขับขี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมเครื่องแห้งๆไม่เคยแกะเลยท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะฮะคันนี้รถบ้านครับผมพร้อมขับขี่ใช้งานสวยๆเลยไฟหน้าเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้าใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะครับผมนะ สวยๆเลยได้โช้ค upside down มาให้เป็นที่เรียบร้อยสีทองตัดกันได้ดีสุดๆเลยนะฮะร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผมโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะดอกยางหลังแน่นๆนะฮะ สวยๆเลยนะครับลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ เลขไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นนะฮะคุ้มๆเลยนะครับเจ้าคันนี้ เลขไมล์เจ้าคันนี้นะฮะอยู่ที่ 7,400 โลเท่านั้นนะครับผมเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะฮะ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะเครื่องแน่นๆท่อเงียบๆเลยนะครับผม เครื่องไม่ดังไม่มีควันแน่นอนนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ เจ้าคันนี้นะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยครับลูกค้าขายอยู่ที่ 49,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะราคาดีสุดๆไปเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับผมช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย